หก
มาดูครับ พี่ออสขนอื้อหือโอ้ยเปิดเสยเลย ว่าครับตรงนี้พี่น็อตอื้อหือเดินลงนี้โอ้
สมตะกร้อนภาได้แต้ม
โหหน้าขวาของเราครับ ดูหมายเลขเสื้อครับ 285 โอ้โห
หกสาม
มาดูครับพุทธิพงษ์ภักดีครับซุปเปอร์สตาร์โอ้โหเสือตรงนี้
ลูกออกสมตะกร้อนภาได้แต้ม
ลูกออกนะครับอาจารย์ตั้งบอกว่าลูกออกนะครับพี่ต้น พุทธิพงษ์ภักดีครับ นี่แหละครับ ต้นจรวดทางเรียบต้นทอบอ ดูลีลาการเสิร์ฟของเขา
หกสี่
ปั่นครับลูกนี้
ซักเซสปอร์ตได้แต้ม
โอ้โห เราภูมิใจนะครับนี่นักตะกร้อทีมชาติครับ สร้างชื่อเสียงสร้างความสุขให้กับพี่น้องชาวไทย
เจ็ดสี่
มาดูครับวรายุทธตันชนะเสนาหน้าขวาโยนโอ้โหเสิร์ฟลูกนี้ เบอ
ซักเซสปอร์ตได้แต้ม
ร์ ปกติพี่ออสซ้อมนี่
ขาดเนาะ
วีเสิร์ฟนะครับ
สี่แปด
มาดูครับพี่ออสขนหืมลูกนี้ โอ้โห
นภาได้แต้ม
เบยเริ่มเข้า เริ่มเข้าฟอร์มแล้วครับ อือหือได้รับเสียงเชียร์ครับ ฉายาออสขนนี่ไม่ได้มาง่ายๆนะครับ เป็นนักตะกร้อขนเยอะที่สุดที่ออสพุละเบยลูกนี้เปิดเอาพระชันชมสวยครับลูกนี้ โอ้โห
ซักเซสปอร์ตได้แต้ม
โอ้บรรดายุทธหลับตาเดือเบาๆลูกนี้โอ้โหนี่ขนาดเดือเบาๆนะ ชมรมตะกร้อน้ำพระ
ห้าเก้า
เสื้อม่วงครับกำลังจะเสิร์ฟพี่ออสวรายุทธเปิดครับพี่ต้นชงสวยครับลูกนี้ โอ้โห
ได้แต้ม
เบิ่งท่านอยู่ครับ ความสุข อีกบอยลูกนี้ โอ้โหชงสิครับท่านผู้ชมเตะไปเลย โอ้โห
รวมตะกร้อนภาได้แต้ม
แม่ โอ้โห หน้าซ้ายหมายเลข 69 ครับ นี่แหละครับ วัดอุบลครับ ไม่ใช่วัดบุรพานะครับ วัดอุบล
สิบหก
อันนี้วัดอ่าแล้วก็มาดูคุณต้น อือหือลูกนี้มา
ซักเซสปอร์ตได้แต้ม
ยังดีนะ พี่ออสนี่ถกขาทัน ท่านเจ้าอาวาสเมตตามาถึงสนามเลยนะครับ ทุกท่านได้พนมมือสาธุนะครับทุกท่านครับพนมมือสาธุครับ
สิบเอ็ดหก
สาธุครับนะสาธุครับนี่ท่านเจ้าอาวาสนะครับ ท่านเมตตามาขอบสนามเลยนะครับ
ชมตะกร้อนภาได้แต้มซักเซสได้แต้ม เจ็ด
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ เป็นความเมตตาของท่านเจ้าอาวาสวัดบูรพาของเรานะครับ
เจ็ดสิบสอง
ท่านห่วงใยนะครับ แม้แต่ไมโครโฟนนะครับอ่าท่านเจ้าอาวาสท่านเมตตานะครับอ่าพวกเราก็
ลูกดี
อนุโมทนาสาธุนะครับ
ซักเซสปอร์ตได้แต้ม
เรียบร้อย
ซักเซสเซสปอร์ตได้แต้มเอ็มสิบสี่เจ็ด
โอ้ย
ครับ เปลี่ยนใหม่ครับ
ลูกตะกร้าออกครับนำพาได้แต้มสี่แปด
เริ่มเริ่มเฮาก็เริ่มเลยครับ
ลูกดีสิบห้าเกมนักกีฬาสลังครับ
อ้าวคือไหวเดี๋ยวพี่ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับกราบนมัสการขอบพระคุณท่านพระครูใบดีกาชัชพล
แดง
ก็คือ Success Sport นอฟครับ
หมดเวลาครับนักกีฬาสนาม
บายไร่น้อยพาณิชย์เอาละครับมาดูเซตที่สองครับ
ในเซตที่สองทีมซักเซสสปอร์ตเป็นฝ่ายส่งลูก
ชมรม ชมรมตะกร้อบ้านน้ำพาจะพลิกสถานการณ์ได้หรือเปล่า
ศูนย์ ศูนย์
อื้อหือ
ซักเซสสปอร์ตได้แต้ม
โอ้โห นี่ ต้นทบนะครับ พุทธิพงษ์ภักดีครับ นักตะกร้อทีมชาติกำลังจะเสิร์ฟวรายุทธจันทรเสนาครับ
หนึ่งศูนย์
หน้าขวาโยนอื้อหือเสิร์ฟลูกนี้ยังอยู่ครับด้ามพลาเตะสิครับลูกนี้โอ้โห
ซักเซสสปอร์ตได้แต้ม
วันพรุ่งนี้ยาวปืนใหญ่มาแน่นอนนะครับ วันพรุ่งนี้ครับ แฟนๆตะกร้อเมืองบนอย่าพลาด
สองศูนย์
มาดูครับพุทธิพงษ์ภักดีลีลาการเสิร์ฟอื้อหือลูกนี้
ซักเซสสปอร์ตได้แต้ม
วันพรุ่งนี้ยาวปืนใหญ่มาแน่นอนนะครับ แฟนๆตะกร้อเมืองอุบลเรามาสนุกสนานมา
ศูนย์สาม
แบ่งปันความสุขกันที่นี่ครับเอาละครับพี่ออสปั่นครับลูกนี้เบอร์ราชันยังลูกนี้ครับว่าไงครับอื้อหือยังอยู่ติดบล็อกครับท่านผู้ชม ราชันชมราชันเบอร์ตรงนี้ว่าครับพี่ออสคมลูกนี้โอ้โหโอ้โหดูภาพช้าไปกันตึ๊ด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 โอ้โหแบ็คนะครับนี่โอ้โหขึ้นมาอยู่หน้าเน็ตเบยนี่แหละครับ
ทีมตะกร้อนำพาได้แต้ม
มันมันกตะกร้อ
ออสขนของจริงท่านผู้ชมอื้อหือ
มันกตะกร้อคือคนภาค
ชมรมตะกร้อด้ามพา
หนึ่งสาม
กำลังจะเสิร์ฟครับ เสิร์ฟดีซะด้วยผู้หลับเบิร์ดเปิดหลังเท้าสวยเลยมาเลยครับตัวนี้พี่น็อตอื้อหือ
ซักเซสสปอร์ตได้แต้ม
วรายุทธ
ได้แต้ม
ยุทธ จันทรเสนาครับ มือปราบสัมภเวสีอื้อหือ
หนึ่งสี่
ชมรมตะกร้อด้ามผาเสิร์ฟโอ้โห
ดี
ลูกนี้ปาด
เสมอได้แต้ม
ลงมุมนั้นพอดีครับท่านผู้ชมอื้อหือกาว่าจะเสิร์ฟกินมุมนี้ โอ้โห ขนาดคุณต้นยังงงเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้ เอาแล้วครับมาดู
สี่สอง
พุทธิพงษ์ภักดี นักตะกร้อทีมชาติครับ เสิร์ฟลูกนี้โอ้อ้าวลูกนี้โอ้โห เปิดโดนแต้หูนะครับท่านผู้ชมแหวนบางอย่าง
ซักเซสปอร์ตได้แต้ม
โอขาซี่เกเดโอ้โหเบยลุกขึ้นมาทันทีครับเมื่ออายสาวรู้สึกว่า <laughs> อิ้วเอาละครับวรายุทธจันทรเสนาครับหน้าขวา
ห้าสอง
มือปราบสัมภสีโยนต้นพุทธิพงษ์ภักดีเสิร์ฟครับลูกนี้ผู้หลักเบ
ซักเซสปอร์ตได้แต้ม
ยเข้าขาซ้าย โอ้โหดีนะครับยังถกขาทันนี่อื้อหือพี่ออสมาดูอีกลูกครับ
หกสอง
ซุปเปอร์สตาร์วงการตะกร้อเมืองไทย พุทธิพงษ์ภักดีอื้อหือเปิดซ้ายอีกแล้วครับท่านด้ามพาลูกนี้โอ้โหเทตัวขึ้นดี
ซักเซสปอร์ตได้แต้ม
อื้อหือเอาละครับมาเชียร์ทีมชมรมตะกร้อด้ามผาเราหน่อยครับ
สองเจ็ด
พี่ออสกำลังจะเสิร์ฟผู้หลังโอ้โหลูกนี้ ราชันพิพันธ์ชง มือปราบสัมภเวสีโอ้โห
ซักเซสปอร์ตได้แต้ม
เสิร์ฟ เบย สนามของเรานี่ก็ได้รับความร่วมมือจากท่านผู้ชมนะครับ ช่วยโยนตะกร้อนะครับ นี่คุณหนมนะครับอ๋อโยนไปฝั่งโน้นนะครับ แสดงว่าไม่เคยโยนนะครับ ช่างหนุ่มของเรามีแต่ซ่อมฟิล์มนะครับ
สองแปด
ซ่อมแอร์ซ่อมฟิล์มสุดยอดนะครับ ช่างหนุ่มปั่นครับตรงนี้โอ้โหราชันพิพันธ์ชงมาครับตอนนี้วรายุทธโอ้โหลูกนี้
ซักเซสปอร์ตได้แต้ม
โอ้
ระวังลูกตะกร้อนะลงนะ
นักตะกร้อทีมชาติครับท่านผู้ชมซุปเปอร์สตาร์วงการตะกร้อเมืองไทย
สองเก้า
เสื้อเขียวกางเกงดำครับ อืม
ซักเซสปอร์ตได้แต้ม
ลูกนี้ ชมรมตะกร้อดำผาครับเสื้อม่วง สู้ๆครับสู้ๆ
สิบ
ซักเซสสปอร์ต
สอง
พุทธิพงษ์ภักดีครับนักตะกร้อทีมชาติเสิร์ฟสวยครับลูกนี้โอ้โหลูกเสิร์ฟเบียร์เน็ต
ซักเซสปอร์ตได้แต้ม
อื้อหือนี่แหละครับลูกเสิร์ฟเบียร์เน็ตเบย
สิบเอ็ดสอง
สิบเอ็ดสองครับ ยังสูสีอยู่ครับท่านผู้ชม ปั่นครับลูกนี้อ้าวระดับมาโอ้
ซักเซสปอร์ตได้แต้ม
กาว่าจะส่วนในทางซ้ายนะครับ โอ้โหแม่
สิบสองสอง
กรรมการของเรานี่ก็จอมเสริมมาได้ติดยูนะครับภูพักดีอื้อหือตรงนี้
ซิกเซสปอร์ตได้แต้ม้
โอ ยนี่เราภาคภูมิใจนะครับ นักตะกร้อทีมชาติของเรา
สองสิบสาม
นำไม่ห่างครับสองสิบสามเท่านั้นเองครับ ปั่นครับลูกนี้ โอ้โหโอ้ยชนชนมารายศโอ้โห
ซักเซสปอร์ตได้แต้ม
โอ้โหขอบคุณครับผมมือด้วยความสุขความภาคภูมิใจครับ เราได้ดูกันแบบ
แต้มเป็นเกม
จะจะครับท่านผู้ชม
สองสิบสี่
เกมหรือเปล่าครับพี่ออสอื้อหือ
สิบห้าเกมนักกีฬาเส้นหลัง
คาดว่าท่านผู้ชมจะปรบมือ
ในเซตที่สองทีมซักเซสปอร์ตบอยได้น้อยชนะทีมสำหรับตะกร้อวัฒภาด้วยสกอร์ 15 ต่อ 2 สรุปผลการแข่งขันทีมซักเซสสปอร์ต
แข่งสองบ่
ชนะทีม
แข่งยอได้นี่
น้ำพาด้วยสกอร์.